ลงเส้นมังกรเต็มหลังเจ็ดชั่วโมง มาเด้อคนเอ้ยมื้อนี้พ้องานใหม่อีกแล้ว ดีใจอีกแล้ว ดีใจหลาย กะ ทาครีมชาไปห้าหลอดครับผมพวกลูกค้าโตใหญ่ครับหลังใหญ่แบบกะหุ่นดีพอดีนั่นละเต็มเต็มท่วมๆพอดีครับ เนี่ยจากพ่อหลังแบบนี้แหละครับ แบบทำงานง่ายวางวางงานง่ายครับผม กะครีมชานี่ก็สิอยู่ได้ประมาณ สามชั่วโมงเท่านั้นครับนอกนั้นก็ลูกค้าอึดทนอยู่แล้วครับผมนี่แหละครับ เทคนิคการวางแบบเต็มหลังกะเบิ่งดีๆเด้อครับ เพราะว่าแต่ผมเฮ็ดคลิปแยกไว้ให้เบิ่งอยู่ครับการการวางแบบ กะอีกคลิปนึงต่างหากครับเดี๋ยวสิพากใหม่อยู่ ก็สิพากเป็นมือใหม่พุ่นล่ะครับแต่ว่าเป็นการวางแบบหลังนี่ล่ะ ก็เน็กเน็กดีๆครับผมก็เน็กลงกลางก่อนแล้วก็จัง จิกเลาะเลาะรอบข้างครับผมตรงใดมันบ่ติดก็จังค่อยเอาปากกาวาดเอาอย่าไปทับลงอีกเด้อเพราะว่ามันสิเป็นสองเส้นมันสิซับ ขาหลอกตัวเองบ่แม่นนั่นหรอกครับเนี่ย ก็เน้นตัวละครหลักครับก็คือมังกรนั่นล่ะอยู่ตรงกลางให้มันเป๊ะพอดี ตรงปีกตรงแอวก็จังมาวาดเอาครับ background เพราะว่าเรายืดหยุ่นได้เนาะครับ background ประมาณนี้เลยครับเนี่ยวางแบบเรียบร้อยก็เต็มอะยะเส้นนี้ บ่มีสองเส้นครับเนี่ยเห็นบ่ที่ว่ามันหลุดนิดๆหน่อยๆเราก็มาเติมเอา ดึงให้มันลงใต้หัวกางเกงให้มันสุดครับผมอ่าอันนี้วาดเรียบร้อยละเนี่ย วาด background เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยก็เอาเล็งซ้ายเล็งขวาดีดเต้าจัดระดับน้ำดีๆก็ ต่ำครับบัดเนี่ย เบิ่งเอารถเนี่ย คือต้องมุดลงหัวกางเกงนะครับอ่าเทคนิคมื้อนี้ก็ใส่เข็มเบอร์เจ็ดเดินเส้นนะครับ ส่วนเครื่องกับเป็นเครื่อง ดับเบิลยู เจ เอ็กซ์ ครับผม ก็ใส่ไฟห้าลองหม่องก็ หกจุดศูนย์ ครับห้าลองหม่องก็ หกจุดห้า อันนี้สิเอาน้ำเกลือมาซับซับขี้มันออก แล้วก็ต่ำคือเก่าครับผมนี่ล่ะตึงหนังให้มันได้ครับผม ตรงนี้ก็สิเฮ็ดจอกล็อกอยู่หม่องเอวเนี่ยก็สิ ยากแหน่จักหน่อยเพราะว่าผมขี่ซ้ายเห็นบ่ครับเนี่ยมันสิตรงโค้งเอวพอดีหม่องใดยากก็ยากครับหม่องใดง่ายก็ง่าย ตรงเอวตรงสีข้างนี่ก็ทรงสิยากอยู่เพราะว่ามันตึงหนังยาก ตรงกลางหลังกับตรงสะโพกนี่ก็ ก็บ่มีปัญหาครับเพราะว่าลูกค้า ไขมันหน่อยครับผมอวบๆพอดีไหมบ่อ้วนบ่จ่อยนะครับแบบ เต็มไม้เต็มมือดีนะครับแบบวางมือนี่เต็มมือเลยครับเดี๋ยวผมก็คือ บาดนี้อีกอย่างลูกค้านี่นอนนิ่งเก็บเลยครับทำงานนี่ง่ายครับลูกค้าอึดเด้ จริงๆแล้วยาชามันก็อยู่ได้บ่เกินสามชั่วโมงนะครับ ที่ทาไว้นี่คือลูกค้าว่าโดนมาหลายแล้วมันมันเจ็บว่าคั่นมันย้านมันเจ็บก็เลยกันไว้ก่อนหั้นนะครับ จริงๆแล้วก็บ่เจ็บปานใดพู้นมาเจ็บช่วงท้ายๆครับประมาณสองชั่วโมงสุดท้าย ก็คือพิษเข็มมันจะขึ้นแล้วครับเพราะว่าเราสักโดนเนาะจักสิว่าจั่งใด อ่าไล่ๆเบิ่งก็ประมาณเจ็ดชั่วโมงครับเข่งๆเลยมื้อนี้ พักกินข้าวสามสิบนาทีก็โอ้ยนำต่อเลยครับแฮ่งย้าน ลูกค้ากลับบ่ทันเพราะว่าอยู่ไกลครับมาจากสกลพู้นล่ะ มื้ออื่นก็เป็นงานแขนยาวคือเก่าครับผมงานแก้มาจากสกลคือกันครับผมเนี่ยก็ใกล้สิแล้วละ เป็นไหล่ไหล่ขวาครับอันนี้ อีกไหล่อีกฝั่งหนึ่งก็พู้นอยู่ฝั่งพู้นล่ะครับ ก็ที่ขาดบ่ได้เลยกับแฟนเพจแฟนตัวยงทุกท่านครับผม ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ให้เป็นกำลังใจช่างนัทได้พากอยู่ซุมื้อนะครับพากซุเมนนี่ก็ แฟนก็ได้กำลังใจจากแฟนตัวยงแฟนเพจนั่นแหละครับขอบคุณมากๆครับผมที่ บ่เคยถิ่มกันเลยกับโอ้ยขอบคุณหลายๆครับผมจักสิว่าจั่งใดเนาะ อยากนอนเมียบกราบนั่งกราบตีลังกากราบพู้นล่ะครับโอ้ ผู้ใดมาทักเข้ามาซุมื้อซุมื้อนี่ ผมบ่เว้าหลายเด้อครับผมสิสุ่มทักแชตส่งเสื้อไปให้เลยครับผมอ่าหลายคนล่ะครับเสื้อใกล้ๆสิเบิดแล้วเหลือแต่ไซส์ เอส ครับตอนนี้ ก็สั่งใหม่มาอีกเรื่อยๆครับสั่งมาอีกอยู่อ่าก็เอาหลอยแจกให้แฟนเพจนี่ล่ะผู้ใดมาคอมเมนต์ซุมื้อผู้นั้นล่ะครับได้แท้ล่ะ เพราะว่า ยอมรับครับว่าเสียสละเวลาอันมีค่ามาคอมเมนต์นี่ก็สุดๆล่ะครับเดี๋ยวผมสุ่มแจกไปครับผม แจกแจกอยู่แล้วครับแล้วก็คนที่มาสักกับช่างนัทอยู่ร้านนี่จะได้ทุกคนหนึ่งตัวครับผม แล้วก็ ที่ขาดบ่ได้แล้วก็ครีมม่อนอิงครับโอ้เซ็ต รวยแบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับผมเนี่ยประมาณนี้แหละครับงานเต็มหลังเต็มหลังกากซากครับผม ถ้าโอ้ถ้าเป็นหลังใหม่แบบนี้ก็ งามครับผมจักสิว่าจังได ก็ลูกค้าก็ซักแล้วก็สิพูดละก็สิได้ลงไปเฮ็ดงานอยู่ระยองครับผม จักยามใดจะได้มาสักก็เดี๋ยวจังเบิ่งมือมือกันใหม่ครับผมจังว่ากันใหม่จังทักแชทมาใหม่ ก็ครีมม่อนอิงครับผมรักษารอยสักหลังสักเนาะจักสิว่าจังไดลอกเร็วหายเร็วแก้อาการอักเสบครับผมลดอาการคันสุดยอดครับผม เพราะว่าลูกค้าที่มาใส่ทุกคนนี่ถือว่าดีครับผมเดี๋ยวมื้อเจอกันสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ